มก่อนค่ะจับเส้นที่2ทับเส้นที่1จับเส้นที่3ทับเส้นที่2เหมือนกันค่ะโค้งไปข้างหลัง โค้งปลายมาข้างหน้าแล้วก็สอด3ค่ะ สอดเข้าเส้นที่3นะ โผล่แล้วดึงค่ะไม่ต้องตึงนะคะ1ค่ะเส้นที่3ประกบเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ประกบแล้วก็จับเส้นนี้ขึ้นมา มี4วางลงไป1อีกเหมือนเดิมค่ะ มีในมือเรามีแค่3แล้วใช่ไหมทีนี้เราจะทำการสอด เรียบร้อยแล้วค่ะดอกมะลิสวยงามโค้งมาสอดค่ะ โค้งปลายริบบิ้นมาสอดเลย ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้ง8เส้นค่ะ1ค่ะเส้นที่3ประกบเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ประกบให้กระชับแล้วก็กดค่ะ กด เสร็จแล้วพับทำแยก8เส้นค่ะ จับเส้นที่1พับเฉียงเข้าไปเลยค่ะ1ค่ะ สอดล็อกกลีบกุหลาบกลีบมะลิไว้ ลูกส้มครึ่งใบแล้วนะคะ นี่จะเป็นลูกส้มแล้วครึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะ กลับด้านขึ้นมามี8เส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทำการ เรียบร้อยเป็นกลีบมะลิสวยงามแล้วค่ะ เป็นกลีบมะลิสวยงามแล้ว ทีนี้เราจะสอดเก็บริบบิ้นอีกรอบ3ค่ะ สอดเข้าเส้นที่3นะ โผล่แล้วดึงค่ะไม่ต้องตึงนะคะ นี่เลยค่ะ สอดไปเรื่อยๆนะคะสอดตามเส้นของเขาแนวเส้นของเขาหรือ1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ประกบดึงบนไปเรื่อยๆค่ะอย่าเส้นไหนเบี้ยวจะจับบิดค่ะ เส้นไหนเบี้ยวเราต้องจับบิดกลับด้วยนะคะ ดึงเบาๆนะคะเพราะดีเส้นที่3แล้วก็สอดเข้าใน เส้นที่1ค่ะแบบนี้ สอดเข้าในเส้นที่1ค่ะแบบนี้นะ แล้วก็ดึงไม่ก็นับ1 2 3ค่ะ3เส้นออก พอผ่านได้เส้นหนึ่งแล้วเราก็จะสอดตามกันไปเลยค่ะ เราจะต้องเรียงทำเป็น4เส้นก่อนค่ะใช้เส้นที่1มาเส้นที่2ประกบเส้นที่นี้ก็เหมือนกันเส้นที่2ลอด เส้นที่1มาออกเส้นที่2ค่ะ เส้นสุดท้ายเข้ารูที่1ผ่านรูที่2ออกลูกส้มครึ่งใบแล้วนะคะ นี่จะเป็นลูกส้มแล้วครึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะ กลับด้านขึ้นมามี8เส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทำการลูกส้มครึ่งใบแล้วนะคะ นี่จะเป็นลูกส้มแล้วครึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะ กลับด้านขึ้นมามี8เส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทำการ3เส้นแล้วก็ สอดลอดเลยค่ะ นับไป3เส้นก็สอดลอดเลย เขาจะออกตามแนวเส้นของเขาไปเลยค่ะ เส้นที่3แล้วก็สอดเข้าใน เส้นที่1ค่ะแบบนี้ สอดเข้าในเส้นที่1ค่ะแบบนี้นะ แล้วก็ดึงใต้เส้นที่1ค่ะ ล็อกริบบิ้น นี่ค่ะลายนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่เหรียญก่อนนะคะใส่เหรียญที่หลังได้เสร็จแล้วเราก็จะทำค่ะ อันดับแรกค่ะใช้ริบบิ้น2มิลค่ะตัดความยาวอยู่ที่30นิ้วนะคะแล้วก็พับ ให้ความยาวมันเหลือบกันเดี๋ยวเขาจะหักจะยับ ดึงอย่าใจร้อนดึงทีเดียวค่ะ ต้องดึงเบาๆค่ะ ได้แล้วแล้วได้ ดึงไปข้างหลังโค้งแล้วก็สอดค่ะสอดวนไปเลยค่ะวนมาข้างหน้าเลย เหมือนกันค่ะ ดึงแนวเส้นไปแล้วก็การทำลูกส้มค่ะทำฐานลูกส้มเนาะนี่เรียกฐานลูกส้มเสร็จแล้วจะทำลูกส้มก่อนค่ะจับเส้นที่2ทับเส้นที่1จับเส้นที่3ทับเส้นที่2 1ค่ะ สอดล็อกกลีบกุหลาบกลีบมะลิไว้ จะกลีบให้ตึงไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้ง8เส้นเหมือนกันค่ะ สอดวนไปเลย อย่าดึงตึงนะคะ3เส้นแล้วก็ สอดลอดเลยค่ะ นับไป3เส้นก็สอดลอดเลย เขาจะออกตามแนวเส้นของเขาไปเลยค่ะ อันดับแรกค่ะใช้ริบบิ้น2มิลค่ะตัดความยาวอยู่ที่30นิ้วนะคะแล้วก็พับให้ความยาวมันเหลือบกันอยู่4เส้นที่4พับ สอดให้ลูกส้มครึ่งใบแล้วนะคะ นี่จะเป็นลูกส้มแล้วครึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะ กลับด้านขึ้นมามี8เส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทำการเดี๋ยวเขาจะหักจะยับ ดึงอย่าใจร้อนดึงทีเดียวค่ะ ต้องดึงเบาๆค่ะ ได้แล้วแล้วได้ เรียบร้อยแล้วค่ะดอกมะลิสวยงามค่ะพาดลง พาดบนซ้ายนะคะทีนี้ พาดลงเส้นที่3ค่ะแล้วก็พาดวนไปเรื่อยๆเลยนะคะจับพาดวนไปหลอดค่ะ โค้งปลายมาข้างหน้าแล้วก็สอด นี่เลยค่ะเรียบร้อย แล้วทำการดึงค่ะการพาดค่ะ จับหนึ่งเส้นหนึ่งขึ้นมาแล้วก็นับไป3 1 2 3เรียบร้อยเป็นกีบมะลิสวยงามแล้วค่ะ เป็นกีบมะลิสวยงามแล้ว ทีนี้เราจะสอดเก็บริบบิ้นอีกรอบเรียงกันไปเลยค่ะ เรียงกันไปเลยนะ ถ้าได้เส้นหนึ่งแล้วเราจะสอดง่ายค่ะ เขาจะเรียงเส้นไปเลย สอดล็อกเลยค่ะ สอดล็อก ตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะ3 รู ออกรูที่3ค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วกลายเป็นผลส้มแล้วเส้นที่3แล้วก็สอดเข้าใน เส้นที่1ค่ะแบบนี้ สอดเข้าในเส้นที่1ค่ะแบบนี้นะ แล้วก็ดึงให้แล้วค่ะเราดึงให้กระชับนะคะทีนี้ ดึงให้กระชับ ค่อยๆดึงนะคะอย่าดึงแรงเดี๋ยวเขาจะยับเห็นไหมคะ นี่ขนาดยายทิพย์ว่ายายทิพย์เบาแล้วนะ ดึงเบาๆนะคะอย่าดึง แรงดึงเบาๆค่ะ เราต้องดึงเบาๆนะคะ แล้วจะจัดกลีบทีหลังดึงเบาๆนะคะอย่าดึง แรงดึงเบาๆค่ะ เราต้องดึงเบาๆนะคะ แล้วจะจัดกลีบทีหลังเดี๋ยวเขาจะหักจะยับ ดึงอย่าใจร้อนดึงทีเดียวค่ะ ต้องดึงเบาๆค่ะ ได้แล้วเราได้ ไม่ต้องตึงนะเส้นสุดท้ายเราจะสอดยากเหมือนกันค่ะดึงไปตามแนวแล้วก็ โค้งริบบิ้นโค้งปลายริบบิ้นมาข้างหน้า เหมือนกันค่ะสอดบนไปเลยนี่ไงคะที่ยายทิพย์บอกว่า เส้นแรกอย่าดึงให้ตึงเพราะเส้น สองเส้นสุดท้ายจะสอดยากอันดับแรกค่ะใช้ริบบิ้น2 มิลค่ะตัดความยาวอยู่ที่30 นิ้วนะคะแล้วก็พับให้ความยาวมันเหลือบกันอยู่ ไม่ต้องตึงนะเส้นสุดท้ายเราจะสอดยากเหมือนกันค่ะดึงไปตามแนวแล้วก็ โค้งริบบิ้นโค้งปลายริบบิ้นมาข้างหน้าอยู่ประมาณ1 นิ้วค่ะ แล้วก็พับครึ่งเลยนะคะ แล้วก็พับครึ่งเลยนะให้ความยาวอีกด้านหนึ่งค่ะยาวกว่ากันอยู่ประมาณ1 นิ้วค่ะ ไม่ต้องตึงนะเส้นสุดท้ายเราจะสอดยากเหมือนกันค่ะดึงไปตามแนวแล้วก็ โค้งริบบิ้นโค้งปลายริบบิ้นมาข้างหน้าสอดล็อกเลยค่ะ สอดล็อก ตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะ3 รู นี่ค่ะ1 2 3ออกห่วงที่3ค่ะเส้นสุดท้ายทีนี้ดึงให้กระชับค่ะ ดึงเบาๆนะคะ ดึงให้กระชับดึงเบาๆค่ะ1ค่ะเส้นที่3ประกบเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ประกบ เรียบร้อยแล้วค่ะดอกมะลิสวยงามนะคะ กลายเป็นผลส้มแล้ว ผลส้ม กลายเป็นผลส้มเดี๋ยวเราก็จะไปตัดเลยนะคะนี่ เป็นดอกมะลิสวยงามแล้วค่ะนี่ก็เหมือนกันเส้นที่สองลอดเส้นที่หนึ่งมาออกเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายเข้ารูที่หนึ่งผ่านรูที่สองออกเดี๋ยวเราก็จะไปตัดเลยนะคะนี่ เป็น